นี่คือแอนิเมชันระดับโลกที่ถูกสั่งห้ามฉายในประเทศไทยค่ะทุกคนแอนิเมชันที่เราพูดถึงนั้นคือเรื่อง The King and I ค่ะทุกคนแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยถูกสร้างมาจากหนังสือเล่มหนึ่งของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนนาแอนนาเนี่ยเคยเป็นคุณครูที่มาสอนคนที่อยู่ในราชวงศ์ไทยเธอทำการรับใช้ราชวงศ์ไทยในรัชกาลที่ 4 อยู่ประมาณ 5 ปี เธอก็ได้กลับไปประเทศตัวเองแล้วก็ได้ทำการเขียนหนังสือเว้ยบอกเล่าว่าเออตอนที่เธอมาทำงานที่สยามประเทศเธอพบเจออะไรบ้าง ปรากฏว่าหนังสือที่เธอเขียนออกมาเนี่ยมันก็โด่งดังมากๆเลยทางยุโรป หลังจากนั้นทุกคน The King and I เนี่ยก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ออกมาค่ะทุกคนมีการนำไปทำเป็นละครเวที และหลังจากเวอร์ชันละครเวทีนี่แหละก็ได้มีค่ายค่ายหนึ่งค่ะ หยิบเอาเรื่องราว The King and I มาทำเป็นแอนิเมชันและแน่นอนเลยว่าทั่วโลกสามารถดูได้แต่ The King and I คนไทยและเด็กไทยไม่มีโอกาสได้ดูแอนิเมชันเรื่องนี้อย่างแน่นอนจ้า เพราะว่ามันมีการบิดเบือนประวัติศาสตร์ซึ่งเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริงเนาะแต่เราพูดถึงว่าเออมันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกของเราด้วยไหนใครเคยดู The King and I เวอร์ชันแอนิเมชันที่เราพูดถึงแล้วบ้างลองมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะทุกคนคลิปหน้าอยากให้ทำเรื่องอะไรแนวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะ